บบัดซบเอ้ย
ตอนนี้พลังสแตนของฉันมีเต็มเปี่ยมโจทาโร่เมื่อกี้แกพูดพล่อยๆบอกว่าตัวเองเดือดดาลสินะ ความโกรธแสนจิ๊บจ้อยของแกน่ะ มันช่างเฮ้ยไรค่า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  และนี่คือการโจมตีสุดท้ายแบบไม่ให้พักหายใจเป็นการหยุดเวลาครั้งสุดท้ายอย่างแท้จริงฉันจะปิดฉากทุกอย่างในเวลาที่หยุดลง เก้าวินาทีนี้ The World หนึ่งวินาทีผ่านไป
ฮะ
สองวินาทีผ่านไปสามวินาทีผ่านไป ห้าวิผ่านไป
มีอยู่อย่างหนึ่งที่ฉันแน่ใจคือ นีโอ วินาทีต่อไปที่ฉันได้เห็นหน้าแกฉันจะเลือดขึ้นหน้าจนอัดแกให้ตายคาที่อย่างแน่นอน
หกวินาทีผ่านไป
จะมาก็มาเลยนีโอ
เจ็ดวินาทีผ่านไป
ฮะ
เอารถบนถนนไปกินซะ สายไปแล้วแกหมดทางหนีแล้วล่ะ แปดวินาทีผ่านไปโอ้ย เละเป็นซากไปซะเถอะ โอ้ เก้าวินาทีผ่านไป สำเร็จแล้ว จบกันสักที ในที่สุด Star Platinum ก็พ่ายแพ้ให้กับพลังแห่ง The World ของฉัน อมตะ ไม่แก่ไม่ตาย <laughs> พลังแห่งสแตน <laughs> เท่านี้ก็เป็นอันพิสูจน์แล้วว่าไม่มีใครที่จะสามารถอยู่เหนือกว่าดีโอผู้นี้ไปได้ สิบวินาทีผ่านไป <laughs> ในที่สุดเวลาที่หยุดได้ก็ยาวนานเกินสิบวินาที ไหนดูสิมาเช็คศพของโจทาโร่ว่ามันตายหรือยังแล้วค่อยดูดเลือดเป็นของแถมดีไหมถ้าเกิดมันยังมีเลือดพอให้ดูดแล้วก็นะ อะ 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 อะฮะ อะอะไรกัน ทำไมการขยับตัวมันละลำบากมาก เอ่อ ไม่ ไม่ใช่ ไม่ใช่แค่ขยับตัวลำบากข ขยับไม่ได้เลยบ้านะขขยับร่างกายไม่ได้เลยสักนิด
นีโอ ผ่านไปสิบเอ็ดวินาทีแล้ว ถ้าทางแกคงจะหยุดเวลาได้แค่นั้นสินะ
ว่าไงนะ
ฉันเป็นคนหยุดเวลาเอาไว้นะสิ หยุดตอนวินาทีที่เก้า แล้วก็หนีรอดออกมาได้ ให้มันได้อย่างนี้สิ และจากนี้ไป ฉันจะจัดการกับแกโดยใช้เวลาไม่ถึงวินาที
โจ โจทาโร่